ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับ คันนี้เป็น Nissan sunny ครับโฉม Almera Young รถปี สองพันสาม รถบ้านแท้ๆเลย เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี น้ำมันล้วน เกียร์ออโต้ครับ สีสันภายนอกสวยดำเงางามครับตามนี้เลย แม็กสวยๆครับ ยางดอกหนาๆใช้ได้ยาวๆ ช่วงล่างก็ยังดี ไม่มีดัง ขับนุ่มนวล เจ้าของรับประกันกันเลยครับ ขับดีแน่นอน ภายนอกเงางามครับ ภายในก็สวยหรู เบาะหนังสวยไร้รอยขาดครับ เครื่องดี แอร์เย็นฉ่ำ กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบนะครับ ขึ้นลงครบทุกบาน โดยรวมแล้วสภาพพร้อมใช้งานได้เลยครับคันนี้ สวยทั้งภายนอกภายในครับ ภายนอกสวยเงางาม ไฟหน้าใสๆ สีสันสวยงามไร้ริ้วรอย รีวิวดูกันเรื่อยๆก่อนนะครับ สภาพจบๆครับ พร้อมใช้ ขายที่ราคา เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเอง ราคาย่อมเยา ครับ ก็ขายกันตามสภาพนี้ครับ รถมือสอง ก็ขายตามสภาพนี้เลย รีวิวดูกันเรื่อยๆ ท่านใดสนใจไปดูตัวจริงไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันได้ครับ พิกัดดูรถอยู่อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสงคราม นะครับ สวยหน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชน ห้องเครื่องสะอาดสะอ้าน เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี ครับ ฝาแดง ภายในก็ยังสวยนะครับ เบาะหนังสภาพดี สติกเกอร์เดิมโรงงานยังอยู่เลยครับ ด้านซ้ายมือนี่นะครับ สวยๆเดิมๆ สวยหรูหราเบาะหนังไร้รอยขาด แอร์เย็นฉ่ำ มีเครื่องเสียงด้วยครับ เครื่องเสียงชุดเล็กมากับรถ มีเพลงไปฟังใช้งานได้ปกติไม่มีปัญหา กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบ แอร์เย็นฉ่ำ ห้องโดยสารสวยสะอาด แผงประตูไม่ชำรุดไม่ทรุดโทรม แผงคอนโทรลเดิมๆ ไม่แตกหักไม่ชำรุดครับ ท่านใดสนใจก็สายตรงถึงเจ้าของตามเบอร์โทรในคลิปนี้ได้เลย สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ